กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหยึงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อหัวหน้าผีเฮาครับ เอฟ ซี ตามมาถึงคอกงัวล่ะครับท่านผู้ชมเพิ่นอยู่งัวอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะครับเนาะ
อืม
มื้อนี้สิมีเรื่องเล่าแนวใดครับถึงใส่เสื้อลายกูอยู่นี่ล่ะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณพ่อหยึงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ับ
รับสวัสดีครับ
พ่อยิงสวัสดีค่ะ
เอฟ ซีถามหาหลายครับคนรอนี่ล่ะพุ่นน่ะขนาดอยู่คอกงัวได้นี่เพิ่นยังเสียบในครับ เอฟ ซี ขนาดมาคอกงัวได้นี่แนวคนสูตรเนาะครับเนาะเอาแกบมาใส่คอกงัวบ่ครับพ่อหยัง
แกมาใส่ของหมามันจืดนะเหลือ
อืมมันจืดเนาะครับเนาะก็บ่จืดเนาะพุ่นสะอาดดีพุ่นน่ะ
<laughs> เออเอาแกบมาใส่เป็นฝุ่นเป็นหยังไปนะ
บ่บ่เปียกเลย อืมพอได้เป็นฝุ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
เพิ่นงัวยืนเบิ่งอยู่ข้างหลังพุ่นยืนเบิ่งพ่อหยังข้างหลังพุ่นโอ้สิมีความเคลื่อนไหวแนวใดเนาะครับเนาะคุณพ่อสุดหล่อของเฮาครับพ่อหยึงหัวหน้าผีตัวครับท่านผู้ชมพุ่นเสียบในโก้โซ่สาวอยู่นั่นแหล้วเราก็ดีสบายดีเนาะครับพ่อหยึงเนาะ
ครับสบายดีครับ
ครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านพ่อหยึงได้นี่ท่านพ่อหยึงได้เนาะครับ
แม่น
กระแสกำลังมาแห้งตัวนี้เกี่ยวกับอันนี้อ้าวคุณพ่อฝันอยู่บ่ครับงวดนี้ฝันบ่ครับ
ฝันอยู่ฝันเห็นผีแม่หม้าย
นั่นบ่ผิดหวังครับ เอฟซี
ผี <coughs> แม่หม้าย
<laughs> ผีแม่ไม้
มาหา
ผีแม่หม้ายมาหา
มาหาอีกแล้ว
เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่ผีแม่หม้ายนี่บ่เคยบ่แม่นบ่ครับ
บ่เคยฝันเห็น
นั่น
มาฝันเห็นงวดนี้
โอ้ยกำลังมางวดนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
บ่ธรรมดาครับนี่
อืม
สมชื่อหัวหน้าผีนี่ครับ เอฟ ซี สิเป็นด็อกเตอร์ก็ได้เด้ครับนี่แต่ผอ.นี่ก็คือได้เด้ครับนี่พุ่นน่ะท่านผอ.หรือว่าท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เนาะครับ <laughs> ส่วนให้เป็นด็อกเตอร์ก็คือชื่อหยังก็เพาะไปเบิดล่ะพ่อหยังนี่มันสิตั้งชื่ออิหยังให้เราก็คล้องจองไปเบิดครับท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หัวหน้าผีก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี ครับเอาผีแม่หม้ายเพิ่นมาแนวใดครับเข้าเรื่องเลยล่ะครับ
ผีแม่หม้ายเพิ่นมาหามากอดมาเต็งโอ้ยสารพัดและ
ป๊าดโธ่
ปากแดงจึ่งครึ่ง
ปากแดงเลย
ศพยาว
อืมงามบ่ล่ะงามบ่ครับ
แลบ ก็งามอยู่
โอ
แลบ้ลิ้นยาวคาว่า
แน่มาเสียตัวนี้ติละบาดนี่มามักพ่อหญิงอีกแล้วนี่ผีแม่หม้าย
<laughs> แล้ว มาเลียคางเลียหน้าเลียหยังโอ้ยจั่งใดน้อนี่วะ
อืมผีแม่หม้ายนี่
แม่น
ขาวบ่ครับ
มา ขาวจั๊วะเลย
หุ่นดีเลย
หุ่นดีสวยงาม
ขาวจั๊วะหน้าเจ๊ยะเลย
แม่น
แน่นอนเลยเนาะครับพุ่น
มาเลียหน้าเลียขาเลียโอ้สารพัดเลีย
เนี่ยหน้า เนี่ยหน้าเลียตาเลียขาเลียแข้ง
แม่นเลียหมดตลอด
อืม
<laughs>
ครับนั่นละขึ้นเต็งเลยบ่ครับนี่
มันตึงเลย
นาน
แต่ก็บ่บ่คิดย้านนะในความฝัน
บ่ย้านเลยล่ะ
บ่
ครับผม
ในความฝันก็บ่คิดย้าน
ครับผม
<laughs> อา บ่ อ้าว ผมเลียเบิ่งว่า
เลียเบิ่งสิเลีย
<chuckles>
โดนปานใดเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมคุณพ่อศาสตราจารย์ของเรา
<coughs>
จั่งใดอีกครับคุณพ่อ
เลียไปเลียมาเพิ่นก็ว่า โอ้ ข้อยสิให้ของดีเจ้าดอกเพิ่นว่า
ให้อิหยังอีกครับ
ของดีแนวใดน้อให้เลขให้เบอร์เนี่ยเพิ่นว่า
โอ้ให้เลขอื
แม่น
มสุดยอดเลยล่ะครับ
เพิ่นก็สิให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
สิให้เลขเลย
แม่น
ครับผมอ้าวงวดนี้เนาะครับ เอฟซี
แม่น ว่าเบิ่งให้ตัวใดวะ
ครับผม
เจ็ดสองหนึ่งเพิ่นว่า
เจ็ดสองหนึ่ง
แม่น เพิ่นเว้าออกมาเลย
อืมเว้าออกมาเลย
แม่น
ครับผม
<chuckles> บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น กลับไปกลับมา
แมงวันเตาะตอมนี่พอยิงไล่ออกแน่พุ่น
แมงวันแมงวัน <chuckles>
โอ้ตัดผมใหม่ตัวนี่พุ่นน่ะไปรวยเลยตัวนี้
ตัดตัวละผมมันยาวก็เลยตัด
อืมตัวสะคนสะอาดสะอ้างเด้ครับเบิ่งแต่คอกงัวเราพุ่นน่ะบ่ให้จื้นเลยเดะนี่อย่าสิว่าขายงัวซื้ออยู่เด้พ่อพ่อหยัง
<chuckles> <chuckles> บ่ได้ขายแล้ว
<laughs> ขายข้าวก็ขายได้เด้เนาะครับเนาะ
<chuckles> แม่นแม่น
ฮีดงัวซะเป็นหยังล่ะคุณพ่อหยัง
<chuckles> บ่
จักโตซะเป็นหยังล่ะครับ
มัน มันบ่ทันได้ราคาอยู่
บ่ราคาบ่ดีบ่ครับ
ราคาบ่มีช่วงนี้
เอ อพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
พอสิขายบ่ทันได้
ขายบ่ได้เนาะพุ่น
แม่น
งัวน้อยเราพุ่นแม่มันอยู่พุ่น
อืม มีราคาก็สิขายอยู่
ฮีดเลยบ่ซั่นครับ
เฮ็ดเลย
เออแน่นอนเว้ยครับเอฟ
<chuckles>
ซี ขายงัวทุ่มเลยล่ะงวดนี้
แม่น คันมีราคาก็ขายเลย
อืม
อืม บ่ทันได้ราคา
คุณพ่อผอเฮาครับ เอฟ ซี
<coughs>
ท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผอตัวครับนี่บ่ธรรมดานะมาแล้วงัวน้อย
มื้อนี้ก็อ้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับผม
อ้าว คล้ายๆฝนสิตกว่ามันอ้าวแรงนะ
อืมครับแม่นๆๆพู้นงัวน้อยเราก็เป็นตารักตัวล่ะนี่คือกันกับพ่อหยึงล่ะครับ
อืม นั่ง นั่งอยู่ก็ยังเหงื่อไหลเนาะ
อื
<chuckles> อ้าวแรงว่ามื้อนี้
ม เอาแรงครับเป็นจั่งใดผู้แสบผู้สาวเราครับคุณพ่อหยึงความเคลื่อนไหวมีอยู่บ่
มันก็ บ่ทันมี
ยังบ่มี
บ่ <chuckles>
ยังโสดคือเก่า
แม่น
อ้าวบ่เป็นหยังครับ
<chuckles>
เอฟ ซี คันถ้าไผสนใจก็คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะจั่งใดอีกครับบาดนี้ความเคลื่อนไหวของผีต่างๆผีปอบผีกระสือผีกระหัง
ก็มี บ่ บ่มา
บ่มาเลย
บ่
อ้าวบ่เป็นหยัง
มาแต่ผีแม่หม้ายนี่ล่ะ
อืม
<chuckles>
มาแต่ผีแม่หม้าย
แม่น
ครับครับครับได้ครับได้ครับผีแม่หม้ายก็เอาตัวนี้ล่ะ
แม่น
สองตัวเพิ่นบ่บอกซ้ำบ่ครับ
บ่
บ่บอกเนาะครับเนาะ
อืม
ตัวใดก่อครับตัวเลขเป็นตัวใดก่อครับ
เจ็ดสองหนึ่งเพิ่นว่า
เจ็ดสองหนึ่ง
แม่น
อืมเจ็ดสองหนึ่งครับ เอฟ ซี เว้าออกมาเลย
เว้าออกมาเลย
ครับครับครับผม
<chuckles>
ผีลูกชายมาบ่ครับผีตายโหงนี่
บ่บ่ บ่มา บ่มา บ่มาแล้ว
ผีลูกชายตายโหงก็บ่มา
บ่
ผีอ้ายผูกคอตายมาบ่ครับ
บ่ บ่
บ่มาอีก
บ่มา
อืม นี่ล่ะครับอ้อหลายอย่างเล่าก็เด่น
อืม อืม
ยังเทื่อผีปอบบ่มาขึ้นเต็งบ่ล่ะครับ
บ่บ่บ่มา
ปกตินี่ผีปอบได้มาขึ้นเต็ง
<chuckles> แม่น เออบ่มาซุนี้บ่มา
อันนี้ว่าเป็นผีแม่หม้าย
มีผีแม่หม้าย
โอ้เพิ่นรู้ได้จั่งใดว่าเป็นผีแม่หม้าย
เพิ่นว่าอันนั้นข้อยมาแต่ป่าแต่ดงเพิ่นว่าก็สิว่าผีแม่หม้าย
อืมมาแต่ป่าแต่ดงบ่มีผัวนี่ล่ะคือเนาะ
เออ บ่มีผัวล่ะคือ
อืมเล็บแดงนี่ล่ะ
<chuckles>
เอฟ ซี สัมภาษณ์อีกจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดนะครับพู้นเบิ่งความกู้ของเราก่อน เออลายตัวนี้ก็เข้ากันดีได้พอหยัง
อืม แม่น
เสียบในเลยพู้นน่ะ
<chuckles> อืม
จึงกึงคักเนาะ เอฟ ซี เนาะคุณพ่อผอขอบคุณครับพ่อหยังขอบคุณครับสวัสดีคร
<coughs> ครับสวัสดีครับสั
ขอบคุณค่ะ
บ
วัสดีครับ
พ่อยังขอบคุณค่ะ
ทีมงานจดแล้วพอดีครับเนาะครับเนาะคุณสั่งแกบมาจักร้อยละครับนี่แกบนี่
อืม แคบมันพันสี่
พันสี่บ่ครับนี่
แม่น
อืมหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเล่าก็ดี แนวคนสะอาดคนโก้พุ่นน่ะเบิ่งคอกงัวเพิ่นบ่เปียกเลยล่ะครับ เอฟ ซี เออ สุดยอดสุดยอดเจ้าของฟาร์มงัวใหญ่ตัวนี้ครับ เจ้าของฟาร์มงัวใหญ่เด้พ่อหยังบ่ธรรมดาได้พอเนาะครับเนาะตัวเลขพร้อมแล้วครับ เอฟ ซี พร้อมมาแล้วตัวเลขนี่ครับ เลขสามตัวครับเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น
อ้าวเนี่ยเขียนผิดตัวนี้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าล่ะพ่อหยัง
ห้าเจ็ด
โอ้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดเอาอยู่ในนี้แหละครับกลับกันอยู่ในนี้ล่ะเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมั่นใจเนาะครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับผีแม่หม้ายปากแดงจึงคืงครับขึ้นมาเรียเนาะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับเมื่อในยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ